สำบายดีพี่น้องเท่าที่เคารพรักฮักแพงพี่น้องครับบรรยากาศตอนนี้เราอยู่กันที่งานนะครับแคมปิ้งที่ทุ่งนามือปราบกับชื่องานมัน-ไหง่มาก ทักทายทีมงานกลุ่มของเซียงเพ้ว เมืองสกลใจนิ่มสวัสดีครับผมเฮ็ดหยังกินแรงเธอ
ตำบักหุ่งค่ะ
มีส้มตำนะครับ คักหลายฮัลโหลลุงทอม โอ้โหมีเครื่องดื่มด้วยวันนี้นะครับวันพักผ่อนเราต้องภาวนานะฮะบรรยากาศกลุ่มนี้นะครับมีอะไรกินเอามีหอดแองเอาองค์มาอย่างนอกสวัสดีไอ้ไส้ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีเสี่ยบี้นะครับผมกำลังที่จากNSK ครับวัสดุด้วยครับผมซ่าไซนะครับทั้งดงบังบันแท่งบึงกาฬครับผมสวัสดีไอ้ไส้ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ห้วยต้มไก่บ่ยันนี่
อุ้ย
ปอดหนูแหม อุ้ยมาคักแท้
จะเฮ็ดหนูอบโอ่งครับมื้อนี้ครับ
อ๋อตอนนี้เราทำได้ยินข่าวว่าทำรัฐวิสาหกิจชุมชน
ครับผม
เรื่องของการเลี้ยงหนูอยู่อำเภอได้ไอ้
อำเภอสิรินธรครับ
อำเภอสิรินธรติดต่อเบอร์โทรศัพท์ต้องการหนูพ่อพันธุ์หนูแม่พันธุ์หนูที่เบอร์โทรศัพท์
0989984194 ครับ
0989984194นะพี่น้องเด้อมื้อนี้สิได้ชิมหนูอบโอ่งกันแท้แน่นอนไอ้ไส้เนาะ
ซื้อเฟสเขยอุบลคนเลี้ยงหนูครับ
ไอ้ไส้ผมพี่น้องครับผมจากกันตั้งแต่สมัยผมล่ำอยู่กับเด่นชัยศรีจันทร์พุ่นแต่ก่อนอยู่ระยองเศร้าอยู่ระยองได้ไอ้ก็เลยกลับมาอยู่บ้านเฮามาเลี้ยงหนูเดี๋ยวก็เพิ่นว่าเพราะคนมักหนูนะไม่ได้หนูปากแดงแข้งมากหลาย <laughs> แก้วพี่น้องครับ วันนี้กับมีอะไรครับกับแก้มครับมื้อนี้ยังไงโอ้ไก่กับมีบ่ได้นี่
ครับ
บักทั่วปีกับมี
บักทั่วนี่กินกับ ย่างหนูเลยครับ
แก้วครับผมพี่น้องครับบรรยากาศครับผม
แกงไก่ใส่น้องไปสมเลยครับ
โอ้อ่อนซ้อมไม่ขอท่านข้ารูปตัวหนูเนี่ย
นี่ครับเตรียมเขาออฟ
พี่ไม่ต้องไฟกันนะครับโอเค1 2 3แก้วอ๋อตอนนี้หนูเรากำลังไฟติดแล้วครับนี่คือการทำหนูอบโอ่งนะครับมาบังพี่น้องกับผมเขากำลังสิหนึ่งพี่น้องเอ้ยนะครับอ่ะ วันนี้นะครับคลิปเรายาวๆไปนะครับผมคลิปยาวๆเลยนะครับผม อันนี้หมอเขามาจากไสไอ้สวน
มาจากกาฬสินธุ์ครับ
มาพี่มาไก่มาไก่ด้วยจากไสก่อนนี่
หมอเขาเนี่ยมาจากกาฬสินธุ์ครับ
ที่มันนี่จากกาฬสินธุ์มั้นี่
ทีมจากกาฬสินธุ์ครับทีมงาน
ชุดนี้โอ้ยชุดของป๋าเสกเนาะทีมงานพิธีกรฝ่าสางเฮ้าพี่น้องครับผมสวัสดีไอ้ฝั่งนี้ใครครับเสียต้อมครับผมสวัสดีครับท่านกำนันต้อมครับผม ท่านผู้ซอยนะครับเนาะฝ่าเต้นครับผม <laughs> นะครับกลุ่มเรานะครับพี่น้องครับบัตรทัพพี่น้องเดินทางไปเมืองทีมงานหลายหม่องบอลหลายจุดที่เรากำลังเดินทางไปหานะครับพี่น้องรอสักครู่หนึ่งนะครับเราจะไปเจอกันแน่นอน ไก่ครับผมผอบี้สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกเป็นไงบ้าง อย่าแรงนะมันสีเมื่อย เสียงเซาพี่น้องครับพูดนะครับพี่น้องบรรยากาศเดี๋ยวเราจะเดินไปหาทีมงานอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะเจอกันแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราเดินไปหาทีมงานนะฮะ บรรยากาศตอนนี้ข้างเวทีพี่น้องครับเรากำลังเตรียมความพร้อมที่จะให้ศิลปินขึ้นสู่เวทีนะครับพี่น้องมากันหลาย
ศิลปินบนเวทีวันนี้นะครับปาล์มซอดแก้งก็คงจะพร้อมแล้วนะครับให้ความสนุกสนานกับท่านผู้มีเกียรติ
หลายท่านหลายคนที่จะร่วมสมทบกันเมื่อนี้ นะครับว่าพี่น้องหลายบางบอลนะครับด้านหน้าเวทีนะครับ หลายท่านนะครับพี่น้องครับเบิ่งกันได้นะฮะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจให้กับศิลปินบนเวทีปาล์มซอดแก้งครับ
เฮ้ย ร้านเราเพื่อนโอ้โห
สักวาหน้าหนาวสาวขาแตก
มีรอยแยกตรงกลางระหว่างขา
พอเรากินเมาแล้วก็เมามา
อนิจจา เราขาวหรือเราสีเขากิน
สีด้วยผสมขาวด้วย
เดินไปนะครับมีโอกาสได้ร่วมเวทีกันกับงานคอนเสิร์ตนะครับ
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดี FC พี่เซียงเพ้ว
กับงานที่เราไป ไม่สองคำมาล่ำฟัง
เพชร นะครับ
ยกวงกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกปีบางพบคนดีหน้าเวทีเหมือนปีก่อนมา ไอออกมาล่ำอยากย้ำ คำเคยสัญญาก้มส่องมองหาจักยัง
เดี๋ยว ให้กูลองน้ำแน่ ครับขอบคุณหลายๆทีเพิ่นมักนะครับผมเห็นคอมเมนต์โอ้พระเจ้ามักแฮง
ครับ
นะครับคลิปนี้เป็นคลิป พระเจ้าเห็นโอ้ยฝ่ายเซียงเพ้วว่าซั่น จับจูดกัน
เป็นเทปแจ้งเกิดเนาะมีโอกาสเด็กเก่า
แล้วก็มาเจอกัน
ครับ
นะครับ
ถูกร่วมกัน
พี่น้องที่กันเดี๋ยวถ่ายเฮ้ยเราถ่ายตั้งแต่ ผู้ว่าไทยบ้านภาคสอง
ผู้ที่บ้าน ภาค2ที่นายเล่นเป็น หมอแคนพี่บ่าเข้าเป็นเจซูเนาะเจซูที่ว่าสารพันละกะบันน้องฮีละกะมาเมื่อนี้มาสิคนสารพันบ้านน้องฮีเทียมยาน
พี่บ้า โอ้โห เตรียมย่านครับ
เทียมยานพี่น้องเทียมยาน
สารพันละบ้านหนองฮีละละมามือนี่ละละมาเส สีก็
สารพันบ้านน้องจีบสูงพอไปวันเดี๋ยวไปเจอกันที่งานครับว่าวันนี้
เจอที่งาน
พี่ฝ้ายจะทำให้เราหาได้ขนาดไหนใครจะเล่นขี่ก้อนได้เพี้ยน
จะเต็มที่
คือพวกส่วนในหม่ำก็เอสินมาเที่ยวบ้านเท่าเนี่ย
โอ้เพิ่นติด
งานหลายเนาะคนนี้งานหลาย
งานแมน
ยิ่งสูงยิ่งงานเยอะ
ใช่ครับ
แน่
แต่ผมก็ โอ้หามาจนได้ละหา เวลาว่างมาจนได้
ครับพักผ่อนเนาะ
ไม่ พักผ่อน นะครับไม่ทราบว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันดี
เราจะไป โขงเจียมไหม <laughs> เราจะไปแถวผมบกสีบึงใหม่ไหม
อ๋อ
อ๋อนี่ที่ตำหูมาเนี่ย
โมแมนไอ้นี่ผม
อ๋อลวดเสียนเมื่อเสียนซ้ายอ๋อ <laughs> เจอกันพี่น้องครับผม
ครับผมก็ฝากเลยเด้อฝากติดตามช่องของ เซียงเพ้วด้วยช่องอะไรนะ
เซียงเพ้วเมืองสกลนครครับ
เซียงเพ้วเมืองสกลนคร
ให้มีโอกาสไปเยอะกับไอ้หม่ำจมกน้ำได้ไหม
ได้ ไปน้ำกันไปน้ำกัน
นะ แจ๋ว
นะครับแก้ว
ไปได้ไอ้หม่ำครับสวัสดีครับใช่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อยากกะคิดสงสารมาเห็นสาวจันทร์ละกัน บักพอ มึงอย่าไปกวนท่าน อธิการบดี
จมก็จะกูใช้สี
ไม่ยังหรอก
ตั้งแนวตั้งแนวนะตั้งแนวให้เต้นบนกระเทนาไหม
เต้ เดี๋ยวไปฟ้อนให้กับพ่อใหญ่ก่อน
ไปจ่ายเดี๋ยวนั้นไป
พอนะ
ครับผม
มันมืดแล้ว
ครับผมตอนนี้บรรยากาศเวลาเราประมาณช่วง 4 ทุ่มครึ่งนะครับ เรามาจุดกลางเต็นท์นะครับเพื่อที่จะนะครับ ล่ำสุรากับทีมงานนะครับพี่น้องครับถ้าคุณเวทีคืนนะพี่น้องครับขออนุญาตลุกนะครับ ถ้าคุณเวทีบนยาวกันแล้วครับพี่น้องครับ ล่ำด่วนกันแล้วคืนครับผม แล้วล่ำด่วนเอ้ยสุดยอดชายครับจากทีมงาน
รถเก่าอีสานใต้ไรเดอร์ครับ
ครับน้องออฟนะครับ
จากสุรินทร์
สวัสดีน้องก๊อตจากโพชัย สวัสดีครับทีมงานพี่น้องครับผมจวดพี่น้องจวดและทีมงานครับน้องนุ่งครับสวัสดีครับผม นะครับสักครู่หนึ่งเราจะเดินทางไปสู่งานนะฮะสวัสดีท่านกำนันบี้ครับผม
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างท่าน ท่านอันผู้ซอยไม่ใช่ผู้ซอย
นอนแล้วครับ
นอนแล้ว
นอนแล้วครับนอนแล้ว
โอ้ยนอนเร็วแท้
ไปเร่งโทษวะครับ
นะครับเราจะไปตุ้มโฮมกันพี่น้องครับบรรยากาศบ้านเฮ้าบางนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับวงกูแคนแล้วก็ดาวเรืองแบนจะขึ้นนะครับเราจะจวดกันเต็มที่เลยนะพี่น้องค่อยเจอกันครับผมอันนี้เดินทางจากไหนนะครับพี่ จากโพไซครับโอ้ได้ครับได้ครับโอ้ยเสียงมาแล้วครับผม จวดพี่น้องจวดเจอกันครับผม บรรยากาศตอนนี้ครับหลังจากที่งานเสร็จเราก็ตุ้มโฮมกันนะครับเรามาดูฟังดนตรี เรามาดูนั้นกันนะครับพี่น้องครับโอ้โห ตอนนี้นะครับหลังจากเสร็จงานนะฮะโอ้โหทีมงานเราโอ้โหทุกคน แฮปปี้มาเลยสวัสดีครับพี่ท็อปครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหนั่งหลังก็มีนะฮะแล้วตรีพี่ออฟนะครับจากสรินทร์หลาว
ไปเราที่ผมเป็นคนสุรินทร์
สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ นะครับตอนนี้ก็คือโอ้โหโกเอ็มจิมมี่ครับผมทำง่ายๆครับผม โอ้โห วันนี้กูชนะพี่กูแล้วเว้ย โอเคไม่พูดมาก เขาทำอะไรกันครับผมคนดูดกันนะครับผม โอเคครับ สุดท้ายแล้วเขาก็ลุงกับหลานเขาก็อยู่ด้วยกันครับผม จวด
ยังไม่มีใคร หัวใจพี่ยังปลื้มโจ
อุ้ย เอาละบักกองจองบักกองจองเอาเลย
แล้วครับบอลเดินสายเช่ครับผม แล้วครับผม หัวใจเพียงคือชอบ
อุ้ย
ได้กราน ครับผมสวัสดีครับผมก็ขอฝาก นะครับช่องบอลสายเซ่นะครับผมปเนจรนะครับผมกะจิมาพ่อทีมงานคลาสสิกจังสีแล้วครับ
เอาละพอละพอละ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ครับผม ได้กราน
ขอเสียโกเนี่ยหนูนอนรับนะ